แข็ง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุมทุกคนตอนนี้กำลังสิพากันเดินทางเมื่อวัดต่างๆเนาะพี่น้องซึ่งมามีลุงเพิ่นสิมาเด่นน้ำเนาะมาเด่นบ้านต่างๆเพิ่นมาแต่อเมริกาเนี่ยพี่น้องลุงบ้างเลยเนาะลุง อาอีแม่เนี่ยพี่น้องเนาะกับมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อร่วมญาติเนาะอ้ายน้องก็คือสิครบหน้าครบตาพี่น้อง นี่
ทูจ้า
ทูจ้า
ทูจ้าแน่
อ๋อ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์บ่ดีไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้อง
สบายดีป่าดุงมือนี้น้องคิงสิไปเมื่อบา
ปากแรงจะว่า
เราไปกินข้าวอยู่บ้านเนาะพี่น้องกินข้าวสามัคคี นานๆขอกันเท่านึง ไอ้น้องหมู่กอง
จับไปเนี่ย
ไป ฝนตกหมู่บ้านนี่ก็มือซื่นเนาะ เป็นไงอากาศเย็นแน่พี่น้องเอ้ย ขี่รถตามทางก็ บ่ฮ้อนบ่เอาปานใด บ่ฮ้อนเลยล่ะ
ก็หอนเด้อก็หอนในหนึ่งเด้อพี่น้อง
เออ พูดต่อ เกียร์
ไม่
เอาไว้เลย ก่อนเอา เขาธนาคารยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย มันจะบ่เดือน6ผู้จังสิได้เกี่ยว โอ้ ถ้าหลุดแล้วจน ขายกินหมดอ่ะ นี่ยังเขียวอยู่ โอ้
พักหน้าปีเลย
โอ้อันซ่อนแต่ฝนนะสิห้ามบาทนี่ เนาะ
เออ
ตียังตัดสนั่นอยู่ ยังเขียวอยู่กันยังตัดเลยเนาะ มันเริ่มลงหมดแน่ล่ะ มันเริ่มลงหมดล่ะ โอ้
เออลงเลยเนาะ
หน้าแซงครับพี่น้องเอ้ย
ลงแบบยังเขียวอยู่กับพี่
ฝนนะสิครับบาท อ่ะ มาละ มาไว้แท้ โอ้ สบายดี สบายดี โอ้คือมาหอดไว้เถอะลูกนี่
เขาเอา
สบายดี
ไปรับสบายดี
นี่คือลุงบางเนาะพี่น้อง มาหอดไว้เนาะ ผามาได้เช้าเผากินเผาเมาเนาะ
เผากินเผาเมาเผาเมื่อ
โอ้ แล้วว่าเผาเมาเผาเบาใหญ่
เผาเมาเผาเมื่อ
มาบอกว่านอนพี่
แต่น้อยๆไปใส่ ก่อนไปใส่ ยังต้มใบมะขาม ต้มงูสิงบ่
อันนั้นซื้อเอาแถวนั้นแถวห้ามไปแน่นั่นเจ้านางหน่อยแน่สบายดี
แม่
ไปว่าเจ้าสิโบมา ลง
มาแล้ว
ว่า เออขี่รถยากเนาะขี่รถจักรมา
เออรถจักรนะสบาย
ว่า
มันได้ขาม มันได้ขามครัวมาเลย เออแล้วเนี่ยยังมาตรงไหนย่างอีกย่างขามอีก ได้ยังกินเนี่ย
มีกุ้ง เวท
มีกุ้งมีเป็ด
แล้วก็ งู ตึกเอาปลา <laughs> มาปี เฮ็ดเจียวหน่อไม้ชมกิน
เออ
กิน เออ ว่าหัวมาเพื่อแล้ว
นี่ ลูกเพิ่นมาเนาะ โอ้ อะไรน้ำแข็งมาบ่นี่
เอาไปใช่เลย
ฮะ
เอาไปใช่
ค้างเต็มแล้วบ่ เต็มหมดเลยเนาะโอ้น้ำแข็งหลายโพดเนาะ
ตอนนี้มีถังเมีย
ทิ้งไว้ใช่
เอาไปตู้แซ่บ เออถ้ามีตู้แซ่
ใส่ตู้แซ่
สอบแล้วเนาะ
เออ
มีแต่ เต็ม
น้ำเต็ม
เอาหน้าไป
เอาคือมาจาก
จากเบื่อมาทุบน้ำแข็งวะ อู้ เบียร์เหล้าเนาะ เฮาบ่ซื้อเบียร์เหล้ามา
ซื้อเมื่อวานนี่
แล้วบ่ซื้อเบียร์เบียร์มา
แรงว่ะ
ฮะ
น่าจะซื้อเบียร์
กูบ่ซื้อเบียร์เบียร์มา
เอ๊ะผู้จัดการ
กูจักนี่แน่
เห็นกินมือหัน
เบียร์เหล้ามันกินบ่แซ่บ
เบียร์เหล้า
มันแป้งพร้อมมันแป้งก็เบียร์
เบียร์หันอีกเนาะ
เบียร์ตัวนี้กินบ่เมาข้างเบียร์เบียร์
เบียร์
น่าลูก
เมาค้า
ตัวนี้แซ่บอยู่ว่าเบียร์เหล้า
มันก็แซ่บนะแต่ว่าความเมาของมัน5%
มันหนักตัวนี้
ตอนนั้นมีแต่ 10%
แม่น มันเมาข้างนะตัวนี้มันเมาข้าง ตามที่เคยกินมา
เอามันเมาแห้งก่อนเด้แห้งก่อนมันก็ค้าง
เนาะ
อันนั้นจะไปใส่น้ำแข็งกิน
แห้งจางเนาะ
ต้มไข่ก็ได้เนาะ
โอ้ฮีบักม่วงมามา โอ้ขึ้นมา
แบ่งให้
บักม่วงอยู่เฮือนนั่นก็โอ้จนเดือกิน ดนเด้ออยู่ ม่วงสุก นี่
เอาม้อนกับผมเอาแต่ม้อนด้วยไอ้เส้นผ้าห่มมาเอา
มาก็ได้
ศาลากลางน้ำเขาเนาะ
กลางน้ำเด้อนี่
ใช้เมาแล้วก็
ทางบ่ล่ะ
สามารถอาบน้ำได้เด้อน้ำเขียวๆนี่
น้ำเลิกเด้อระวังแน่
โอ้ยปลาป่าก็ปลานิ่น หลายอยู่ อ้น สบายดี มาเลย เบิ้งไปเบิ้งเคลื่อนคู่เอากันเขาเห็นยังกินยังอยาก ใครจะเห็ดกินอยู่คู่เอาไม่มีบ่ โอ้ งูสิงงูสิงพี่น้อง เดี๋ยวงูสิง โอ้ยังนี่ อึ่ง อึ่งก็มีกระปูก็มี โอ้ลาบเป็ด ลาบเป็ดต้มเป็ดเนาะ โอ้ต้มเป็ด โอ้อาหารเกิดมื้อนี้ อาหารได้เนาะมื้อนี้เนาะ อาหารเกิดอีกแล้ว
อาหารเกิดมันกุ้งกับปะนะ
ส่วนนี้เอาไว้ที่รางเป็นอย่างแม่
เห็ดก็ไปเห็ดกันเองมันบ่ได้บอกคนมาซอย
ก็ เฮ็ดกันเองนี่แหละเลย ເຮັດແຈ່ວໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ກິນປາກິນປູ ກຸ້ງເຂົາມັກກຸ້ງຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເຂົາມາ
ດຽວຈະມາແນະນຳຍາດອີ່ແມ່ເນາະ. ເຫັນໄໝ?
ລົດທາງບ້ານນີ້ ລົດທາງລົງ
ບອກແດ່ ເປັນນ້ອງເຈົ້ານີ້ນະ.
ຢູ່ໜ້າບາງກອກໄດ້ນ້ອງມັນໜຶ່ງ
ນີ້ ອັນນີ້ກໍອ້າຍກົກອີ່ແມ່ເນາະ ອ້າຍແທ້ໆ
ອ້າຍກົກ.
ເປັນພໍ່ບໍ່?
ອັນນີ້ລຸງ.
ກໍລ້ຽງພວກນີ້ແຫຼະ.
ພໍ່ລາວຫັ້ນເປັນອ້າຍອີ່ແມ່.
ແມ່ນ.
ເປັນອ້າຍກົກ.
ບໍ່ ເປັນອ້າຍຜູ້ທີສອງ.
ລາວເປັນອ້າຍກົກ
ອ້າຍຜູ້ທີສອງ. ອ້າຍກົກໝູ່
ເຈົ້າກໍເລົ່າແລ້ວໃຫຍ່.
ອ້າຍກົກໝູ່ແມ່ນຫູຜູ້.
ເອົ້າ ຊິໄປໄດ້ຫຍັງ ມັນຊິມາຢູ່ນີ້.
ເວົ້າເລື່ອງອ້າຍກົກ
ອັນນີ້ຄື
ຂອງແມ່.
ອັນນີ້ອ້າຍອີ່ແມ່ເນາະ ຜູ້ທີໜຶ່ງ ຜູ້ອ້າຍນ້ອງ ແລ້ວກໍຜູ້ທີສອງ
ຜູ້ທີສອງ
ນີ້ກໍລູກ
ຄືກັນ.
ຜູ້ທີສອງ
ສະບາຍດີ
ເດ້. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍນ້ອງເນາະ ນ້ອງອີ່ແມ່ຕົວນີ້. ມີສີ່ຄົນ.
ບອກແດ່ ເຖົ້າແກ່ມັນນະ ໃຜຈະຕ້ອງການມາເພິ່ນ. ເຈັບເກືອກູຄືອັນບໍ່ໄດ້ເມຍ ມີແຕ່ໂສ້ ໂສ້ຫົວແປະ ຫົວແປະນະ.
ບໍ່ລັງໄຟແລ້ວກໍ
ສະບາຍດີນະ ສະບາຍດີ.
ອະ ຖືຈ້າ ໄປຖືຈ້າເບິ່ງ.
ອັນຖືຈ້າໄວ້
ມີແຕ່ຍິ້ມເວີຍ ມີແຕ່ຊິຈົກປາກ.
ພໍລົງເອົາປາເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຈັກໂຕ? ໂຕດຽວ.
ປາສອງໂຕ.
ໂອ້ ປາຍັງປານິນເນາະເນາະ. ຢາກກິນສົດໆນີ້ຄັກຢູ່. ນີ້ນາ ຫວານຢູ່ນີ້.
ຕື່ນ ຕື່ນ
ມັນກໍຕື່ນນະ ໄປມາໃສ່ກໍມັນກິນ ມາໃສ່ກໍມັນກິນ. ໂອ້ ຮອບນີ້ໄດ້ສອງໂຕ.
ໂອ້ ບໍ່ຫວານຄືຊິໄດ້ອຸດເດ້ ຊິໄດ້ຫວາ.
ປອກ ໄປເອົາອັນເດີ ເອົາເຕົາມາລ້າງຢູ່ນີ້ ນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຕັ້ງຢູ່ນີ້ ຍ່າງຢູ່ນີ້.
ເຕົາ ເຕົາຫັ້ນເຕົາໜຶ່ງ ດຽວໄປເອົາເຕົາ.
ເອີ ຍ່າງຊ້ຳ ຊ້ຳໄດ້ກິນເຂົ້າ ຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ນະ ຂອງກິນກະ ເຂົາຊອຍອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍເບິດລະ ມີແຕ່ວ່າຖ້າຫິວກໍແມ່ນແຕ່ງກິນເດີ.
ໝູສີເອົາໄວ້
ອັນນີ້
ປານີ້ອອກເອງ ປາປີນີ້ບໍ່ນີ້?
ເອີ ປາປີນີ້.
ຕາອົດ
ນ້ອງຂ້ອຍຢູ່ນາ ມັນບໍ່ໃຫຍ່ ນ້ອງມັນເລິກຫຼາຍເດ້.
ມັນເລິກ ບໍ່ໃຫຍ່
ນ້ອງນ້ອຍໆເລິກ.
ດຽວ
ມັນດິນບໍ່ມີ. ຮະ?
ດຽວມຶງເດືອນ 12.
ດຽວຕໍ່ວຸດ ປາປາຄັນເຮົາກວດແນ່ນີ້ ແມ່ນເປີຟັງ ມັນເຂົ້າຟັງເບິດ.
ນີ້ກໍເຂົ້າຟັງເບິດນະນະນີ້.
ແຕ່ວ່າຈັ່ງຊີ້ ຂໍໂຮງບານ ເປັງຈູບອກ ບອກວ່າມັນເປີເລີຍກໍດີ.
ເຂົ້າຟັງເບິດ.
ໄດ້ເຕີບແລ້ວ.
ເອີ ໄດ້ກັບພໍ່
ຈ້າງເຂົາຂຸດບໍ່?
ເອີ ເອົາລົດເດ້ມາດັນ.
ເອົາລົດຟອດເນາະ.
ເອີ ເຮັດແບບເປັນໄຮ່ນາຊື່ນະ ເປັນໄຮ່ນາຊື່.
ເຈົ້າເຮັດມັນ ໄອ້ທີ່ມັນມີບາງກາງມັນເລິກ.
ເອີ
ໃຫ້ມັນເປັນຜັກ
ເນາະ.
ແບບນ້ອງມັນອອກແບບໃໝ່ໄດ້ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ຕ້ອງມີບ່ອນເລິກບ່ອນຕື້ນ.
ນີ້ເດ້ ມັນເລິກເບິດ ມັນອອກເບິດເລີຍ.
ເອີ ຕ້ອງມີບ່ອນເລິກ.
ເຊຟເນາະ ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເພນ.
ຕົ້ມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເຫຼືອແຕ່ວ່າປຸງ.
ເຫຼືອແຕ່ປຸງຫັ້ນນະ. ເຮັດຈັ່ງໃດມັນທັງຕົ້ມທັງນີ້ ໂຕນັ້ນເປັນຂອງແກ້ມເດ້. ເອີ ໄວ້ແກ້ມອີກໂຕນັ້ນ.
ຜັກກະເລົາຫວານ.
ເອີ
ກະເລົາຫວານ.
ມີລາບເປັດ ແລ້ວກໍກ້ອຍກຸ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຕົ້ມເປັດເນາະ.
ມາ ມາ ມາ.
ໂອ້ ບ່າວເກກໍມາເນາະບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມາເສີຍເນາະ.
ມາ ມາ.
ໃຊ້ລູກໃຊ້ເມຍບໍ່ໄດ້ມານຳບໍ່? ເອີ ໃຊ້ຜູ້ດຽວເນາະ.
ແມ່ນບ້ານເຂົາບອດເນາະ.
ມັນໄປເອົາເຂົາບໍ່?
ເອົາເຂົ້າ
ເມຍມື້ເນາະ.
ໂສດມື້ໜຶ່ງ ໃຊ້ໃສ່ເມຍເດີ.
ຮະ?
ປາຄືກັນ.
ບໍ່ ປາໄວ້ໃນເຮືອນຄືກັນ. ເອົາມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ.
ມາ ເອົາລະ ມາກິນນຳກັນນີ້. ຍັງມາ ຍັງມາ.
ໃຊ້ອຶ່ງ
ມັນກິນກ່ອນມາ.
ອຶ່ງຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ໃຜໄປຫາອຶ່ງ?
ມີອຶ່ງອີກບໍ່ນີ້?
ມີ.
ຊິປັນກັນກັບມັນນີ້.
ປັນກັນກັບໃຜ?
ກັບພວກກໍແລ້ວໄປແຍ່ງກັບມັນ.
ໄປແຍ່ງກັບມັນແຫຼະ.
ມັນຄືນີ້ແຫຼະ.
ແຍ່ງຢູ່ໃສ?
ຢູ່ບ້ານໃໝ່ສິງສຳພັນ.
ໂທ້ເອີຍ.
ເອົາມາ
5 โลบ่
โอ้ 4-5 โลเว้ย มันอึ่งไข่บ่ ไข่บ่
อึ่งหลายหลาย
คือไล่น้อยแท้
เอ้า คันหมอนี่มันขี้เข็บขบมันเด้
โอ้ คันกูไปหั่น มันสิบ่ได้หาบมาบ่
มันอยู่ในห้วยในป่า
เรื่องอื่นก็จะไปไว้บ่ได้
มาพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ
บนคอยอยู่เนี่ย